สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่พากินพาเที่ยวนะคะ ตอนแรกก็จะไลฟ์สดเรื่องการแนะนำช่อง เกี่ยวกับ การโหลดคลิปเก่ามาทำใหม่นะคะ ทุกคน ตอนแรกจะไลฟ์สดแล้วก็ สัญญาณเน็ตไม่ดีนะคะ วันนี้ปาก็เลยมาทำเป็นคลิปนะคะ แนะนำสำหรับคนที่อยากจะดาวน์โหลด นะคะ ดาวน์โหลด คลิปเก่ามาลงใหม่ ถ้าสมมุติว่า คุณ เสียดาย ยอดวิวเดิมก็ ไม่ต้องลบ แต่สามารถ เอามาทำใหม่ได้ด้วยการพากย์เสียงใหม่ หรือ ทำอะไรก็ได้ให้มันดูใหม่ขึ้น เอาคลิปเก่าแหละ แต่เอามาใส่เพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้มันเป็นคลิปใหม่ ไม่ให้มันเป็นคลิปซ้ำนะคะ ถ้าเป็นคลิปซ้ำ YouTube เขาก็ ผิดกฎนะคะ ผิดกฎ YouTube เขาไม่ให้ทำคลิปซ้ำนะ ถึงจะเป็นคลิปของเราเองไม่ได้ไปติดลิขสิทธิ์ของใครก็ตาม แต่มันเป็นคลิปซ้ำ ก็ไม่ได้นะคะ จากที่ฟังมาจากอาจารย์หลาย ๆ ช่องนะคะ ก็ไม่ได้ และปาก็มีประสบการณ์จากช่อง108อาชีพที่ปาสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว แล้วก็ช่องอีก2ช่องคือช่องสัตว์โลกแล้วก็ช่องปาหลี่พากินพาเที่ยวนะคะ ปามีทั้งหมด3ช่องก็จะมีประสบการณ์ในการที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว และยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ช่องปาหลี่108อาชีพคือปาทำไม่ถึงปีก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะว่ามันเป็นคลิปความรู้คนก็อาจจะมาดูเยอะ แต่คลิปช่องปาหลี่พากินพาเที่ยวคนค่อนข้างดูน้อย ปาก็ทำมาประมาณปีกว่านะคะ จะ2ปีแล้ว ถ้าปีหน้าเดือนมีนาเมษานี่ก็จะครบ2ปีนะคะ ก็ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วปาก็ ไม่ค่อยเร่งด้วยแหละ ช่วงแรกๆคือทำเล่นๆสนุกๆ พอหลังๆมามันไม่ไหวแล้วนะ ทุกคนต้องเร่งมือแล้วนะ ถ้าทำแล้วเราก็อยากได้รายได้อยากเปิดสร้างนะคะ เราก็เลย ต้องมากระตือรือร้นตอนนี้นะคะ ก็อีกเวลาอีกไม่กี่เดือนนะคะ จะครบ2ปีแล้วปาก็ต้องรีบสปีดนะคะ อาจจะไม่ทันปีนี้ก็ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ ปาก็เลยเอาคลิปเก่าที่มันเลยอายุไปแล้วเป็นคลิป 365 วัน YouTube เขาจะนับให้เราแค่ 365 วันในการเปิดสร้างรายได้นะคะ ถ้าเป็น 366 267 แล้วเขาก็จะตัดชั่วโมงที่เกินไป 2 วัน 3 วัน 5 วัน 10 วันที่ว่ามันเกินจาก 365 วัน เขาก็จะตัดชั่วโมงออกไม่ให้เรานะคะ เขาจะไม่นับให้เรา ยอดวิวยอดอะไรก็ยังให้อะค่ะ แต่ว่า ยอดชั่วโมงที่จะเปิดสร้างรายได้ 4,000 ชั่วโมงเขาจะตัดออก เขาจะไม่นับให้เรานะคะ ขออธิบายก่อนนะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะคะ ปาก็จะ มา เอาคลิปเก่านะคะ คลิปเก่าที่ว่า เราผ่านไปแล้ว1ปีก็ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้1ปีแล้วมันน่าเสียดายนะคะ ทุกคนมันน่าเสียดายปาก็เลย จะมาแนะนำนะคะ แนะนำการเอาคลิปเก่า ที่เราคิดว่าเราตั้งใจทำแน่นอนแล้วดีแล้ว แต่ว่าไม่มีคนดูเพราะว่า ช่วงแรก ๆที่เราทำมันก็จะ มีคนติดตามน้อยหรือไม่ว่าอะไรก็ตาม มันทำให้ยอดวิวไม่ขึ้น เราก็เลย จะลบคลิปนั้นทิ้งนะคะ แต่ถ้าใครเสียดายก็ไม่ต้องลบก็ได้นะคะ แต่เอาไปตัดต่อทำใส่เพลงใส่อะไรก็แล้วแต่ที่ให้มันเป็นดูเป็นคลิปใหม่แล้วก็เอามาลงใหม่ได้ นะแต่ถ้าสมมุติใครไม่เสียดายนะคะ เหมือนของปามันยอดวิวมันน้อยแบบ คลิปหนึ่งก็200 100กว่าอะไรแบบนี้ปาก็ไม่เสียดายนะคะปาก็จะใช้วิธีการลบทิ้งไปเลยนะคะ ลบทิ้งแล้วก็เอามาลงใหม่ เพื่อว่าถ้าเป็นคลิปเก่าๆ YouTube มันไม่ค่อยส่งนะทุกคน ถ้าเป็นคลิปใหม่ๆ YouTube มันพอลงใหม่ปุ๊บมันก็จะส่งไปให้คนที่ติดตามเรา แล้วช่วงที่เราทำแรกๆมันก็จะมีคนติดตามน้อย มันก็ ยอดวิวมันก็จะไม่สูงปาก็จะไม่เสียดายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เข้าไปที่ช่องของเรานะคะ เข้าไปใน YouTube นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปที่โปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่า ช่องของคุณ เสร็จแล้วเลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปข้างล่าง ดูมาเลือกดูนะคะ ว่าเราจะเอาคลิปไหนปาก็จะ เข้าไปที่วิดีโอโดยตรงเลยนะคะคำว่าวิดีโอ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีคำว่าล่าสุดยอดนิยมเก่าสุด เดี๋ยวปาจะพาไปที่ เก่าสุดนะคะ เก่าสุดของปามันก็จะเป็นคลิป กัญชาน้ำผึ้งมะนาวเห็นไหมคะ คนติดตามแค่ คนดูแค่114อันนี้ปาก็ไม่เสียดายนะคะ แต่ว่าปาจะไม่เอาคลิปนี้ก่อนนะ เป็นตัวอย่างปาจะเอาคลิปนี้นะคะ คลิปอื่นเห็นไหมคะ1ปีมันจะขึ้นว่า1ปีเห็นไหมคะทุกคนคำว่า1ปีแล้ว1ปีแล้วมันก็ ส่ง YouTube มันก็จะไม่ส่งไปให้คนอื่นดูแล้วนะ มันก็จะแบบ มันก็จะเป็นคลิปเก่าอ่ะเขาไม่ค่อยส่ง YouTube มันไม่ค่อยแบบ ให้คนอื่นดูเท่าไหร่ปาก็คิดว่ายอดวิวมันก็ไม่ขึ้นแล้วปา คนดูแค่114เองนะคะปาก็ไม่เสียดายแต่ว่าปาวันนี้ปาจะเลือกอันนี้ก่อนนะคะ ปาจะเลือกคลิปนี้นะคะ เลือกคลิป ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ปาจะเลือกคลิป นี้กันนะคะ มากินมื้อเช้ากันค่ะ ข้าวผัดกุ้งกุ้งตัวใหญ่ๆมากินด้วยกันนะคะปาจะเลือกคลิปนี้นะคะ โดยการกดไปที่เห็นไหมคะทุกคน มันจะมีจุด3จุดถัดจากคลิปมามันจะมีจุด3จุดนะคะ เรากดไปที่จุด3จุดแล้วก็เลือกคำว่าแชร์ค่ะ มันจะขึ้น ให้เราแชร์แต่เราไม่แชร์นะคะ แชร์ไปที่แอปอื่นแต่เราจะไม่แชร์เราจะเลือกคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ เนี่ย คัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บเราก็จะออกจาก YouTube เลยค่ะ ออกไปแล้วก็ไปที่ Google Chrome ค่ะ เราเข้ามาใน Google Chrome เสร็จนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ดาวน์โหลดคลิปใน YouTube นะคะ ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดคลิป ดาวน์โหลดคลิป ใน YouTube เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นมานะคะคำว่าดาวน์โหลดคลิปใน YouTube กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นไอ้นี่ค่ะ มันจะขึ้นไอ้ตัวลูกศรสีเขียวนะปาเลือกตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ โหลดวิดีโอ YouTube ได้ง่ายดายด้วยโปรแกรมดาวน์โหลด วิดีโอ ออนไลน์ฟรีนะคะ ออนไลน์ฟรี มันก็จะโหลดได้หลายที่เลยโหลดในแอปอื่นก็ได้นะ โหลดใน แพลตฟอร์มอื่นก็ได้ แต่ว่า เราจะโหลดใน YouTube นะคะ แล้วก็มีลิงก์แล้วเนาะเราก็จะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะคำว่า ไม่ต้องกดที่สีเขียวนะคะ กดที่ไอ้ลิงก์นี่เลยนะ สีม่วงๆเนี่ยค่ะ สีฟ้าๆนี่ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะมีโฆษณาขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน เราก็กดกากบาทออกไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บมันก็มีตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดวิดีโอใน YouTube มันก็บอกว่าวางลิงก์วิดีโอของคุณไว้ที่นี่ เราก็กดไปเลยค่ะ กดไปตรงกลางเสร็จปุ๊บ ลิงก์ของเรามันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ หรือถ้าใคร ลิงก์ไม่เด้งคุณก็รู้นะว่า ลิงก์ที่เรา เซฟมาเมื่อกี้นี้มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ clipboard นะคะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์เลยค่ะ กดไปนะคะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มากดที่ลูกศรสีดำที่อยู่ในกรอบสีฟ้าในกรอบสีเขียวนะคะ กดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันกำลังดาวน์โหลดให้เรานะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ มากินมื้อเช้ากันค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เสร็จปุ๊บเรากดไปที่คำว่าดาวน์โหลดเลยค่ะ หรือถ้าใคร จะเลือก ขนาดนะคะ เนี่ยขนาดของ คลิป ไฟล์คลิปเนี่ยนะคะ เท่าไหร่ก็เลือกได้นะ แต่ปาเอาที่720นะคะ มันก็จะมี โฆษณาขึ้นนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะ โฆษณาขึ้นเราก็กดออกไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ กดคำว่าดาวน์โหลดค่ะ มันกำลังดาวน์โหลดเห็นไหมคะ ถ้าเรากดดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นนะคะ ทุกคน พอโฆษณาเด้งขึ้นเราก็กดออกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดาวน์โหลดฟรี มันก็จะมีโฆษณาขึ้นนะคะ บางทีมันก็จะพาเราไปที่ Shopee ไปที่ Lazada นะคะ เราก็กดออกเลยนะคะ แล้วคลิปเห็นไหมคะ ข้างบนตรงตัวหนังสือที่เวลาค่ะ ทุกคนตัวเวลาเห็นไหมคะ มันกำลังดาวน์โหลดให้เราอยู่เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ มากินมื้อเช้าด้วยกันเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ MP4 เนี่ยค่ะ มันกำลังดาวน์โหลดให้เราอยู่นะคะ เราก็รอเวลาให้มันดาวน์โหลดเสร็จค่ะ แต่ถ้าใครมีหลาย ๆ ลิงก์นะคะ ใครมีหลาย ๆ ลิงก์ปาก็เคยทำนะปามีหลาย ๆ ลิงก์ปาจะโหลดหลาย ๆ คลิปปาก็ทำทีเดียวเลย โดยการเนี่ยค่ะ มันกำลังดาวน์โหลดอยู่เราไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ มันดาวน์โหลดแล้วมันรับลิงก์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดลิงก์เก่าออกไปเลยค่ะ กดลิงก์เก่าทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็เอาลิงก์ใหม่มาวาง แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ก็กดออกระหว่างนี้เรากดออกได้นะคะ ไม่เป็นไรนะมันรับรู้แล้ว เราก็ดูโฆษณาให้เขาบ้างนะคะแป๊บหนึ่งถ้าใครสะดวกดู ถ้าใครไม่สะดวกดูก็กดออกมาค่ะ แล้วก็รอค่ะ รอเวลาให้เขาดาวน์โหลดของเราเสร็จนะคะรอเวลาที่เขาดาวน์โหลดอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะดิฉันทำคลิปนี้ก็ให้สำหรับคนที่เขาแบบว่าไม่รู้เนาะแล้วก็พี่น้องๆที่เขาทำ YouTube ด้วยกัน ที่ว่ารู้จักกันสนิทกันเนี่ยบางคนเขาไม่รู้ว่าทำยังไงนะก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามก็เลยมาทำคลิปนะคะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นกูรูเรื่องการสอนทำ YouTube ไม่ได้เป็นกูรูเรื่องนั้นหรอกค่ะแต่ว่ามีพี่ๆเขาถามว่าทำยังไงก็เลยมาทำให้ดูนะคะนี่ค่ะรอดาวน์โหลดค่ะ <coughs> ทุกคนนี่ค่ะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็ลบทิ้งไปได้เลยค่ะแล้วก็ออกไปค่ะออกไปเสร็จเราก็ไปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะแกลเลอรี่ปุ๊บแล้วก็ไปที่อัลบั้มเสร็จเราก็เลื่อนไปเลยค่ะมันจะมีเห็นไหมคะคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยค่ะที่เป็นจุดสีส้มๆเนี่ยค่ะอันนี้เป็นของใหม่นะคะของปาโทรศัพท์แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะเข้าไปที่ดาวน์โหลดค่ะเนี่ยค่ะนี่คลิปนี้เลยค่ะคลิปนี้เลยค่ะที่ปาเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่อง
ปลาหลี่พากิน
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวผัดกุ้งกันนะครับ
เป็นข้าวผัดกุ้งที่พี่หลีทำเองนะคะมันไม่มีผักนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็คนดูแค่ร้อยเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้มันน้อยนะคะเป็นคลิปที่เราก็คิดว่าเราทำดีแล้วแต่มันไม่มีคนดูเพราะว่าช่วงนั้นมันไม่มีคนติดตามเราเลยนะคะทุกคนมีคนติดตามแค่ไม่กี่คนเนาะแล้วก็มันก็ผ่านมาแล้วปีกว่าแล้ววะเกิน365วันแล้ว YouTube ไม่นับให้แล้วเวลาป้าก็ลบทิ้งไปเลยค่ะพอเราได้คลิปเรามั่นใจแล้วว่าคลิปเราได้มาอยู่ในอัลบั้มของเราเรียบร้อยแล้วในแกลเลอรี่เราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กดไปที่ YouTube กลับไปที่เราก็ไปที่สตูดิโอได้เลยนะคะไปที่สตูดิโอนะคะ อันนี้เป็นสตูดิโอช่อง ปาหลี่พากินพาเที่ยวนะคะ YouTube Studio นะคะ เดี๋ยวปาพามาหลังบ้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่คลิปเมื่อกี้เลยค่ะ เรามั่นใจแล้วว่าเราได้ออกมาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน ให้ดูไอ อะไรแล้ว การเปิดสร้างรายได้เนี่ยคนดู หนูปาได้แค่758ชั่วโมงเอง อีกเยอะเลยนะคะ เนี่ย ให้ดูสดๆเลยค่ะ เนี่ย คนติดตามจะครบและ1,000ใกล้แล้ว ได้760แล้ว เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจปานะนี่ปามาเปิดหลังบ้านให้ดูเลย คนดูน้อยมากค่ะ เออไม่ใช่เขาเรียกอะไร ชั่วโมงน้อยมากค่ะ เสร็จแล้วปาจะไปที่ ถ้าเราเข้ามาใน YouTube ของเราเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะเราจะไปที่คลิปนั้นเลยค่ะ เราจะไปลบคลิปทิ้งไปเลยค่ะ คลิปที่ว่า ปา ที่ว่ากินข้าวผัดกุ้งเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เราไปที่เนื้อหาค่ะ ไปที่คำว่าเนื้อหา แล้วเราก็ ลากไปที่คลิปนั้นเลยค่ะ ไปที่คลิปนี้เลยนะคะ คลิปที่เราจะลบเนาะ ไหนละคลิปไหน เดี๋ยวจะลบผิดคลิปนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะลบผิดคลิปนะคะ ลบผิดคลิปนี่คือเสียหายเลยนะคะ ก็ทิ้งไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้นะคะ มากินข้าวผัดกุ้ง กันค่ะ มากินมื้อเช้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดวิวคนดูแค่103คนนะคะ103คน คนกดไลค์16คนนะคะ และเป็นคลิปที่ผ่านมาแล้ว1ปีนะคะปาก็จะลบทิ้งไปเลยนะคะ ลบทิ้งโดยการกดที่ปุ่ม3ปุ่มนี้จุดเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะลบคลิปนะทิ้งนะคะ ทุกคนต้องไปตรวจสอบก่อนนะว่าคลิปที่เราดาวน์โหลดมาน่ะเสร็จสมบูรณ์ดีไหมเดี๋ยวบางคนลบคลิปทิ้งแล้วแล้ว ดาวน์โหลดไม่เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวจะซวยเอานะคะ จะแบบ คลิปใน YouTube ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ดาวน์โหลดก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ มันจะ ผิดแผนนะคะทุกคน <laughs> ก็ต้อง ให้มั่นใจแล้วว่าคลิปที่เราดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วก็อยู่ในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาลบคลิปนี้ทิ้งเลยค่ะ แต่ถ้าใครเสียดายนะคะ ก็ปิดเป็นส่วนตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับปานะคิดว่ามันรกนะ มันรกปาก็จะลบทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะลงคลิปใหม่อยู่แล้ว คลิปนี้มันก็ไม่ได้ ยอดวิวก็ไม่ได้สวยเนาะแต่สำหรับใครที่มียอดวิวสวยๆสูงๆแบบเป็นพัน2,000 3,000 10,000อะไรแบบนี้แต่มันเก่าพ้นไปปีหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องลบก็ได้ค่ะ อันนี้ปามาแนะนำสำหรับที่แบบคลิปที่แบบคนดูน้อยแบบไม่ถึง100หรือร้อยร้อยหน่อยๆไม่ ยอดวิวไม่สวยนะก็ลบทิ้งไปเลยค่ะปาก็จะกดลบไปเลยนะคะ YouTube ก็จะถามนะ ลบจาก YouTube ไหม การลบเนื้อหาจาก YouTube เป็นการดำเนินการ แบบถาวรและ ยกเลิกไม่ได้ ถ้าคุณลบแล้วคุณไม่สามารถยกเลิกได้นะคะ ทุกคนคุณต้องมั่นใจนะว่าคลิปที่คุณลบคุณตั้งใจจริง ๆ อันนี้ปาไม่เสียดายนะคะปาจะกดคำว่าลบเลยนะคะ YouTube ก็จะลบให้เราโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เนี่ยลบแล้วนะคะ ทุกคนลบแล้วไม่สามารถกู้คืนได้นะคะ ถ้ากู้คืนก็ต้องส่งลิงก์ไปขอที่ YouTube มันก็จะยุ่งยากวุ่นวายนะคะ กว่าเราจะได้คลิปกลับมา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลบต้องมั่นใจนะคะว่า เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วที่ปาย้ำเพราะกลัวที่คนจะไปลบทิ้งเสร็จ ยังไม่มีคลิปไม่ได้นะคะ ต้องให้เห็นว่าเป็นคลิปอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เราเรียบร้อยแล้วนะคะปาก็จะออก มาจาก YouTube Studio นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้คลิปเนี่ยใช่ไหมคะ เราได้คลิปที่เราได้มาแล้วในแกลเลอรี่เมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยคลิปที่ว่าดาวน์โหลด เสร็จปุ๊บได้มา คลิปนี้นะคะ เรียบร้อยโอเคเช็คแล้ว แล้วก็ไปตัดต่อได้เลยค่ะ ทุกคน ใครจะตัดต่อก็ได้ ใครจะไม่ตัดต่อก็ได้นะคะ เพราะมันลบทิ้งไปแล้วมันก็เหมือนคลิปใหม่แล้วปาก็จะใช้แอปนี้ในการตัดต่อนะคะ แอปนี้ในการตัดต่อ นี่นะคะ คลิปเมื่อกี้อยู่ไหน กินข้าวผัดกุ้งอยู่ไหนนะ เนี่ยมันเป็นคลิปที่ปาดาวน์โหลดมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ไหนคลิปข้าวผัดกุ้งเมื่อกี้นี้ ทุกคนหาไม่เจอ มันก็จะไปที่ดาวน์โหลดดีกว่านะง่ายดี ไหนอะดาวน์โหลด สายตาไม่ดีแล้ว ไม่ได้ซื้อแว่นใหม่สักที นี่ค่ะดาวน์โหลด นี่ค่ะได้คลิปนี้มาแล้วนะคะปาก็จะเลือกคลิปนี้ค่ะ เอามาตัดต่อปุ๊บ เลือกขนาด สร้างโปรเจกต์ นี่ค่ะ โทรศัพท์มันก็แอปนี้มันจะเป็นแบบแนวตั้งนะคะทุกคนนะ แอปนี้มันจะเป็นแบบแนวตั้ง ไม่รู้มันกดแนวนอนยังไง เนี่ยค่ะเราก็เข้ามาแล้วเราก็จะตัดต่อคุณจะไปตัดต่อแอปไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะตัดต่อให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ไป อัปโหลดลงคลิปเราได้เลยนะคะอันนี้สมมติว่าปาตัดเรียบร้อยแล้วนะ ก็เรียบร้อยแล้วก็เอาไปดาวน์โหลดนะคะใครจะทำหน้าปกใหม่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ไปแต่งสีเติมสันให้มันสวยงามเสร็จแล้วเราไปอัปโหลดลงใน YouTube ช่องของเราได้ตามปกติเลยนะคะนี่ค่ะก็เข้ามาที่อัปโหลดแล้วก็อัปโหลดไปเลยค่ะ ใครจะไม่แต่งก็อัปโหลดไปเลยเรียบร้อยนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ มาแนะนำการดาวน์โหลดคลิป จาก YouTube ออกมา นะ แล้วก็ลบทิ้งนะคะ อันไหนที่เราจะไม่เอา อันไหนที่เราเอาก็เอานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย